นี่ก็เป็นความคืบหน้าของ 5 วันนะครับ 2 วัน ก่อนที่ผมจะหยุดยาวไป กับ 3 วัน หลังจากที่ผมกลับมานะฮะ รกรุงรัง นี่รื้อไปเยอะแล้วนะฮะก็ยังได้แค่นี้ <coughs> นี่ครับไอ้นี่ไม่ต้องตกใจนะครับเพิ่มผมทำไอ้ต้นตรงนี้หักไป ผมก็เลยมาปักดู ถ้ามันรอดก็จะได้กระถินเทพาเพิ่มอีกต้นหนึ่ง กัญชงตายเรียบนะครับ เหลืออยู่ต้นนี้ต้นเดียวแล้ว ถ้าไม่รอดก็เดี๋ยวเพาะใหม่ เตยหอมนี่ งามมากครับ ฝนตกทีนี่ ได้ที่เลย กระถินเทพานี่ผมว่าก็ <coughs> 4 เมตรได้นะฮะ <coughs> มะขาม ก็ง่อยๆแต่ก็ยังอยู่ได้นะฮะต้นนี้ส่วนต้นนี้ดู ใช้ได้เลยทีเดียวผมถมดินเพิ่มมันก็เลยดูเตี้ยๆนะฮะ ต้นชยานี่ไม่ต้องพูดถึงมันอยู่แล้วนะครับ นี่มี ฟักลูกหนึ่งก็ปล่อยไว้งี้แหละฮะให้มันขยายพันธุ์ต่อเดี๋ยวผมรื้อพวกนี้ก่อน นี่มะขามต้นแรก นี่ฮะที่ผมทำหักไป ชยานี่เดี๋ยวค่อยๆรื้อนะครับ <coughs> นะครับ นี่ กะเพราที่ลงรอบที่2นี่เริ่มต้นใหญ่ใช้ได้แล้ว มีไม้เลื้อยแซมๆอยู่บ้าง ต้องหาเวลารื้อนะครับ <coughs> เนี่ย ลำต้นเนี้ยใช้ได้เลย กระถินเทพาโตเร็วมาก <coughs> ส่วนกะเพราหลอดแรกนี่ โดนไม้เลื้อยไปง่อยเลยนะครับ รื้อๆไปแล้วครับบางต้นนี้ต้นสองต้นนี้เริ่มแตกใบมาบ้างนะครับ ต้นนี้ก็ รอดูต่อไปครับ <coughs> โหระพา ดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่หายห่วง อ๋อลืมบอกไปนะครับต้นนี้บัวบับนะครับ ตอนแรกนึกว่าตายแล้วนะครับเปินรอด กระท่อมนะครับสูงต้นนี้สูงเกือบเท่าผมเลย อะโวคาโดยังอยู่นะครับ ยังไม่ตายนะครับ นี่ไม้ป่านะครับ ไม่ใช่นี่กระท่อม อุ้ย โอ้ยนี่กระท่อมผมว่าผมโดนตัวอะไรสักอย่างต่อย โอ้โหเจ็บว่ะ ไม้ป่านี่ต้นนี้นะครับ นี่กระท่อมอีกต้นหนึ่งนะครับน่าจะ2 เมตรกว่า โอ้ยเจ็บ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเย็ดเคนี่มันอะไรวะเนี่ย ว่างๆผมค่อยมาลื้อนะครับ เมื่อวานผมให้ดูเลยครับไอ้ต้นมะนาวที่ โดน ไม้เลื้อยสอยไปนะฮะ ตอนนี้รื้อเสร็จแล้วนะครับ2 ต้น ตอนแรกจะรื้อ3 ต้นไม่ไหวครับไม่มีแรง นี่ครับสภาพจริงๆของมันนะครับ ตอนนี้ใบดกอยู่จริงๆต้นนี้นี่แทบไม่มีใบเลยนะครับ เมื่อวานที่เห็นเป็นพุ่มๆนี้นี่คือไม้เลื้อยล้วนๆนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ผมจะมารื้อไอ้ต้นนี้กับไอ้ต้นถัดไปนะฮะ เศษซากอารยธรรมฮะ ก็ทิ้งๆไว้เป็นปุ๋ยเนี่ย นะครับเป้าหมายถัดไป วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ